สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณรัติการรัชยานะคะ ดอกนี้สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ทุกคนแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ เกสรตรงกลางตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครที่ยังทำตัวนี้ไม่เป็นแม่นิดจะแปะคลิปนะคะ แปะคลิปพาทำไว้ในคอมเมนต์แรกของคลิปนี้นะคะ ทุกคนแต่ถ้าท่านไหนทำเป็นแล้วก็กด stop คลิปทำเกสรตัวนี้มาก่อนเลย หรือถ้าท่านไหนยังไม่เป็นก็กด stop คลิปไปดูคลิปพาทำตัวนี้เสร็จแล้วค่อยมาเริ่มทำกันนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มกันตรงนี้เอาตัวนี้เอาก่อน เมื่อทำเกสรตรงนี้เสร็จนะคะ ตัดริบบิ้นกากเพชรใสค่ะ ความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ ความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้น หลังจากนั้นค่ะ เรามาสอดริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปด้านในปลายริบบิ้นเส้นที่เราตัดนะคะ ให้ได้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่สำหรับท่านไหนที่เข้ามาหัดใหม่ทำใหม่ก็อย่าลืมนะคะ เกสรตรงกลางค่ะแม่นิดแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ คอมเมนต์นะคะ เข้าไปทำได้เลยง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อเนาะ สอดให้ครบทั้ง 8 เส้นค่ะ เห็นนะ โอเคเรียบร้อย สอดครบทั้ง 8 เส้นแล้วพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ เราทำเกสรบัวชั้นที่ 2 กันค่ะ บิดริบบิ้นลงแบบนี้นะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ มุมนี้มุมแหลมนี้นะ บิดลง แล้วก็บิดลงอีกหนึ่งครั้ง บิดลงอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็สอดเข้าไปที่ เส้นสีกลีบสีเหลืองนี่แหละค่ะทุกคน เห็นไหม กลีบสีเหลืองนะ แบบนี้ได้เกสรแบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง 8 เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำให้ครบทั้ง 8 เส้น ตอนนี้ง่ายๆนะคะแม่นิดขออนุญาตทำไปเร็วๆเลยนะตัวนี้นะ ถ้าไม่ทันก็กด stop คลิปไปค่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ นี่ได้แบบนี้นะคะทุกคน หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วสอดเก็บเลยค่ะ สอดเก็บนะคะ สอดลอดไปอย่างนี้นะ เพียงแต่ว่าเรานำปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาแล้วสอดลอดไปตรงนี้ จะลอดริบบิ้น3เส้นนะคะ 1 2 3 ดึงให้กระชับเบาๆกระชับเบาๆนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดึงให้กระชับเบาๆนะคะ พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ ไหนที่ยังไม่กระชับแล้วก็มาดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ อย่างนี้ค่ะ โอเค ได้แบบนี้เสร็จแล้วทำกลีบชั้นที่ถัดมากันค่ะ บิดลง1ครั้งแล้วก็หมุนวนมาอย่างนี้ ได้1รอบนะคะ ได้แบบนี้นะ หลังจากนั้นก็บิดริบบิ้นลงแบบนี้ เหมือนทำเกสรบัวค่ะ แล้วก็สอดไปที่กลีบสีม่วงด้านล่างของเรานี่แหละ แบบนี้ เห็นไหมคะ โอ้ กล้อง นะคะ โอเค ได้ไหม ได้นะคะ แค่นี้เอง ง่ายๆ บิดลง แล้วก็โค้งวน1รอบ นะ หลังจากนั้นก็บิดลง บิดลงแบบนี้แล้วก็สอดด้านล่างเลย ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ไม่นิดไปเร็วเลยนะ มีเสียงรบกวนด้านนอกแล้ว เช้าแล้วไงคะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ไม่ได้ทำตอนเช้าๆตื่นมาก็ น้องหมาก็ตื่นเหมือนกันเนาะ โอเคนะ ให้ได้แบบนี้ ถ้าใครไม่ทันกด stop คลิปไว้เลยนะคะ ค่อยๆทำไป เหมือนกันค่ะ ทำแบบเดียวกันเหมือนเส้นแรกทั้งหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเส้นถัดมานี่อาจจะพาทำเร็วขึ้น เนาะ เดี๋ยวน้องหมาจะวุ่นวายไปมากกว่านี้ <laughs> นะคะทุกคน เสียงท้องร้องหรือเปล่าเนี่ย โอเค ปึ๊บ ได้ละ ตอนเนี้ยได้แล้ว ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ อันไหนที่ไม่กระชับนะ ใครที่บอกว่ามันเด้งนะคะ กดเบาๆ กดเบาๆ ดึงให้กระชับ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ กดเบาๆ ดึงให้กระชับแบบนี้ เนี่ย มันไม่เด้งนะคะทุกคนเนี่ย ดึงให้กระชับ หมุนให้กระชับ แล้วก็ดึงให้กระชับ สอดให้กระชับ แบบนี้ค่ะ ไม่เด้งค่ะ อันนี้แม่นิดทำให้ดูเนาะ จริงๆของแม่นิดไม่เด้งนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนเด้งก็กดตรงนี้ดึงให้แน่นนิดนึง แล้วก็ดึงตรงนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ หลังจากนั้นแม่นิดพาทำกลีบบัวปทุมมายกขึ้นมาแบบนี้ บีดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สอดเลยนะคะ สอดตรงนี้ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ยกขึ้น บีด แล้วก็สอด ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่ไปเร็วหน่อยนะคะ ตัวนี้ทุกคนทำเป็นนะคะ ถ้าไม่ทันก็ดูกลีบแรก แม่นิดพาทำกลีบแรกช้าๆ แล้วก็อีก7กลีบแม่นิดก็จะพาไปเร็วนิดนึงนะคะ ครบ สอดครบทั้ง8เส้น กลับด้านไปดู จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ อย่างนี้นะ หลังจากนั้นสอดย้อนกลับลงไปอย่างนี้ค่ะ โค้งลงแล้วสอดย้อนกลับขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ แบบนี้ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ โอเคเนาะ เสียงข้างนอกรบกวนไหมเอ่ยทุกคน ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลย เรียบร้อยนะคะ ในหน้าตาแบบนี้ และในขั้นตอนถัดไปค่ะ กลีบชั้นถัดมานะ บิดริบบิ้นอย่างนี้นะคะ จับตะแคงบิดริบบิ้นเข้าไปอย่างนี้ เบาๆนะคะ แล้วก็หมุนวนอย่างนี้ ได้แบบนี้นะคะ สอดเลยค่ะ สอดตรงนี้ นี่ สอดลงตรงนี้ ค่อยๆ ค่อยๆสอดออกมา เห็นไหมปลายริบบิ้นออกมาแล้ว อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จัดนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะไปครอบตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาเนาะ ดึงออกมา แล้วดึงให้ชิดเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม ให้หักเข้าไปแบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นดูอีกทีนะคะ บิดเข้าไปด้านใน หลังจากนั้นบิดลงหมุน ได้แบบนี้แล้วก็สอดเลยค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เห็นไหม เอาออกมา เรียบร้อย หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะ สอดย้อนกลับขึ้นมาเหมือนเดิมแบบนี้ ปึ๊บ นะคะปลายริบบิ้นออกมาตรงนี้ แบบนี้ ทำแบบเดียวกันค่ะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลย แบบนี้นะ ทำแบบนี้นะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้น เดี๋ยวเราก็จะมาทำกลีบบัวปทุมมา ชั้นสุดท้ายกันค่ะ วันนี้ทำเร็วไปไหม พอได้อยู่นะ ตรงนี้ทำง่ายๆนะคะทุกคน เรียบร้อยสอดครบทั้ง8เส้นได้หน้าตาแบบนี้นะ และ จับตะแคงบิดมา บิดขึ้นมา เป็นกรวย เป็นกลีบปทุมมาง่ายๆค่ะทุกคน และสอดลงตรงนี้ ปลายริบบิ้นออกมาแล้ว ค่อยๆดึง นี่ โอเค เห็นไหม เห็นไหม ได้แบบนี้ค่ะทุกคน ไม่ต้องดึงแน่นนะคะทุกคน ไม่ต้องดึงแน่น ดูอีกที ดึงมาอย่างนี้ แล้วก็บิดขึ้นมาด้านบน แล้วก็สอดค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาแล้วนะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ อันนี้ปลายริบบิ้นไม่นิดเหลือพอดีมากเลย ตัดที่ 45 เซนติเมตร เพื่อเหลือเผื่อขาดนะคะทุกคน 50 ก็ได้ค่ะ เนาะ เส้นถัดไปนะ ถ้าเกิดว่าเหลือน้อยกว่านี้เราก็เพิ่มขึ้น เหลือเยอะแล้วก็ลดลงนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่า ริบบิ้นถึงจะบอกว่าเบอร์2เหมือนกัน ขนาดความกว้างก็จะต่างกัน พอความกว้างต่างกันนิดหน่อย ความยาวก็จะ ไม่ค่อยเหมือนกันค่ะ ใช้ความยาวไม่เหมือนกัน อย่างถ้าเป็นเส้นนี้นะคะ เป็นเบอร์2เหมือนกันแต่ความกว้างของริบบิ้นน้อยกว่าสีม่วงเห็นไหมคะ มันต้องใช้ริบบิ้นแบบ ใช้ก็ใช้น้อยกว่า พอสีม่วงก็ใช้เยอะกว่าอย่างนี้ค่ะ ความยาวนะคะ จำนวนเส้นเท่ากัน ฉะนั้นแรกๆเราก็เผื่อเลย แม่นิดบอก 45 อย่างเงี้ยเราตัด 50 เลยอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ จะได้แบบเผื่อขนาดของริบบิ้นไม่เท่ากันนี่ค่ะ จะได้พอดี สุดท้ายแล้ว เรียบร้อย พลิกกลับบ้าน <laughs> พลิกกลับบ้านพลิกกลับด้านมาเดินนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน สีนี้สวยมากนะ สีนี้สวยมากได้สีอีกสีหนึ่ง สีนี้ก็สวย ได้ใช่ไหม สีนี้ล่ะ สีนี้ก็สวยแต่ไม่ได้ตัด ไม่ได้ตัดตรงนี้ เห็นไหมคะ เลือกทำดูนะคะทุกคน ขั้นตอนถัดไปค่ะ ถ้าใครเหลือริบบิ้นเยอะ ถ้าใครเหลือริบบิ้นเยอะนะ ตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ ให้เหลือประมาณ3เซนติเมตร แบบนี้ ไม่ได้ตัดออกเลยเพื่อง่ายต่อการสอดเก็บนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลย โอเค หลังจากนั้น สอดอย่างเงี้ย ย้อนกลับขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ย แบบนี้ เรียบร้อย สามารถใส่เหรียญที่หลังแจกัน ปักแจกันนะคะทุกคน พลิกกลับด้านมาดูสวยงามและน่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณการครีเอทสวยๆ จากคุณรัติการ รัชยา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ